อิงฟ้าตอนนี้มหาชนมาก
ครับ
ตอนนี้อิงฟ้าหนักมาก ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าขนลุกมาก
ครับ
พรีเซนเตอร์ตอนนี้ที่เซ็นแล้วเนี่ยเซ็นแล้วนะสิบสองตัว
โอ้
แล้วกำลังจะเซ็นอีกประมาณสามตัว เร็วๆนี้อิงฟ้าจะมีงานใหญ่ ระดับ international ออกมาตัวหนึ่งสองตัว ซึ่งตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปก็จะเริ่มถ่ายโฆษณาบางตัว ซึ่งเป็นความลับนะฮะเกือบทั้งสัปดาห์ ก็ดีใจกับน้องเพราะหลายคนพอน้องได้สปอนเซอร์เยอะนะครับ ลงสปอนเซอร์บางเพจเหล่านั้นน่ะที่เราบอกว่าหยุดก่อนน่ะก็มาคอมเมนต์ว่ามีแต่สินค้าท้องถิ่น
อืม
อย่างเงี้ยแล้วจะให้ผมทำยังไง
โอ้โห
เขาก็ไม่ปกป้องเขาก็เราไม่ได้เป็นเหยื่อคนนะฮะเราก็มีสมองคิดว่าคุณกำลังเอาเราไปทำอะไร
ครับ
ถ้าคุณอยากได้ follower อยากได้คนเรายินดีให้คุณแต่คุณต้องดูแลเราด้วยแต่ถ้าเกิดไปมาไปมาแล้วทะเลาะกันแบบนี้ไม่เอานะมันลำบากเพราะฉะนั้น
ครับ อ่า
ปีนี้เป็นปีทองของน้องจริงๆและไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไรคนรักน้องมากเมื่อสักครู่
ครับ
Meet and Greet เพิ่งเสร็จไป
ครับ
นะครับเอ่อก็มหาศาลแล้วก็รถบรรทุกมารอกับทุกคนเลยไม่ใช่น้องคนเดียวของเป็นรถบรรทุกเลยครับเต็มมากแล้วก็ทุกวันน้องก็ได้รับความรักและเงินทองชื่อเสียงก็ดีใจกับน้องครับ
ๆสุขภาพน้องเป็นห่วงไหมคะ
ก็วันนี้ก็อ้วกไปสองรอบ
โอ้
นะครับเพราะว่าสองวันนี้น้องไม่สบายมาตั้งแต่เข้าโรงพยาบาล
ครับ
แต่คิวมันหยุดไม่ได้จริงๆนะพรุ่งนี้ก็มีนะฮะมีงานซึ่งมันหยุดไม่ได้แต่ว่าก็เป็นห่วงก็ชาร์จน้องเต็มที่ดูแลน้องอย่างดีข้าวปลาอาหารทุกวันนี้น้องอยู่โรงแรม
ครับ
ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับโรงแรมที่เก็บตัวน้องลากยาวสามเดือนต้องซื้อรถคันใหม่ให้น้องต้องมีคนขับรถใหม่ต้องมีพี่เลี้ยงดูต่างหากอีกสองคน
ครับ ครับ
คือดูแลกันอย่างดีแล้วก็ไม่ใช่ว่าน้องคนเดียวชาลอตเองก็กำลังปังมากชมพูก็ตามไปซึ่งหลายคนก็ได้พรีเซนเตอร์ค่อนข้างเยอะครับ
ครับ ร่างจะแหลกไหมพี่
เป็นห่วงอยู่ตอนนี้กำลังกำลังบอกว่าตอนนี้ไม่รับงานเดี๋ยวจะบอกว่าหยิ่งอีก
อืม
นะครับคือตอนนี้ใช้หนี้เก่ายังไม่ได้หมดเพราะฉะนั้นเราค่อยๆเคลียร์กันก่อนแล้วก็น้องก็จะแบบคอนเสิร์ตเดียวหกสิงหาคมก็บัตรเต็มหมดแล้วรอให้น้องมีพลังสุดๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยน้องก็จะมีซีรีส์นะครับแล้วก็ตอนนี้มีละครติดต่อมาแต่ยังลงไม่ได้จริงๆขอบคุณนะครับทั้งสองช่องที่ติดต่อมาพูดได้เลยนะครับแต่ยังลงไม่ได้ขอขอให้น้องกลับมาจากอินโดนีเซียแล้วว่ากันใหม่เพราะว่าคิวมันจะคล่อมทั้งเดือนแล้วมันทำอะไรไม่ได้นะครับก็ขอบคุณจริงๆครับ
โอเค ครับ
พี่วัดค่ะ
พี่ครับตอนนี้น้องโกยเงินให้ทางงานเท่าไหร่แล้วครับ
ร้อยล้าน
ก็ตอนนี้แหละครับตอนนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าน่าจะสามสิบกว่าล้านสามสี่สิบล้าน
ที่ตั้งเป้าว่าร้อยล้านนี่ถึงแน่นอน
ครับ ร้อยล้านครับตั้งเป้าตั้งเป้าร้อยล้านครับตั้งเป้าจริงๆครับเพราะเราตั้งใจปั้นแล้วเราก็ตั้งใจดันแล้วเราก็ตั้งใจดูแล
เราตั้งเป้าแล้วใช่ไหมครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับที่มั่นใจว่าน้องอาสามารถสร้าง value ให้กับสินค้าได้ แต่น้องก็ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังนะครับ น้อยมากเลยที่แบบจะไม่ปังแหละเยอะๆแต่ส่วนมากจะเยอะมาก
ครับ
ซึ่งน้องยังขายได้ดีนะครับ และยังยังมีราคาค่อนข้างชัดอยู่คือชั่วโมงละบอกได้ครับ ห้าแสนบาท
ชั่วโมงหนึ่งต่อชั่วโมงหนึ่ง
ทุกครั้งที่มีสินค้าก็คือชั่วโมงละห้าแสน
โอ้
นะครับ ที่มีสินค้าที่เห็นไลฟ์ทุกทุกเย็นครับผม
ครับครับ
ก็ตอนนี้คิวเต็มไปจนถึงสิ้นสิงหาอันนี้เรื่องจริงครับ ยกเว้นบางช่วงรับไม่ไหวจริงๆ อย่างเช่นช่วงนี้ขอเลื่อนคิวกันนะครับ ก็ขอบคุณที่เมตตาและเห็นใจนะครับ ขอบคุณจริง